นะครับ คีย์การ์ดคอนโดตอนนี้อยู่ที่โต๊ะกรรมการนะครับ อย่าลืมมารับกลับบ้านไปด้วยนะครับ
ขอเชิญช่างภาพน้องฮอตนะครับที่ขอร์ต9ด้วยครับ ขอเชิญช่างภาพน้องฮอตที่โต๊ะกรรมการด้วยครับ
แมตช์ที่ 470 สนามที่ 1 ประเภทคู่มือ P ทีมเบสช็อตคุณฟิล์มคุณบิน พบกับทีมเลเวลกรุ๊ปคุณเฟิร์สคุณภูมิ ลงแข่งขันในสนามที่ 1 แมตช์ที่ 470 ทีมเบสช็อตคุณฟิล์มคุณวิน พบกับทีมเลเวลกรุ๊ปคุณเฟิร์สคุณภูมิ ลงแข่งขันในสนามที่ 1 กรรมการคุณต้อง
มาชมกันต่อครับหลังจากที่พักไปสักครู่หนึ่งนะครับกับทีวีคอร์ด
แมตช์ที่ 471 สนามที่ 11 ทีมทันเดอร์คุณเจคุณปีใหม่
แล้วก็คู่นี้ครับ
พบกับทีมทุเรียนปาจีน
จะเป็น คู่ในระดับมือพีครับ
คุณจักรคุณตั้มลงแข่งขันในสนามที่ 11 แมตช์ที่
เป็นการพบกันระหว่างทีม Home Sport Club นะครับจินจุธาก่อพานิชกุลน้องเอ
471 ทีมทันเดอร์คุณเจ คุณปีใหม่
จับคู่กับบวรสิริตันติสุข
พบกับทีมทุเรียนปาจีน คุณจักรคุณตั้ม
แต่นี้เปลี่ยน เป็นบวรสิริตินสุขนะครับน้องแบงค์
ลงแข่งขันในสนามที่ 11 กรรมการคุณอู๊ด
จะเจอกับทีม
แมตช์ที่ 472 สนามที่
C Square ครับ
8ทีมเอ็มนาจาบายเสียกวาง
ชนะชัยลาภอรุณลือเดชน้องเบสจับคู่กับธนพลปอยชีวะน้องปอนะครับ
คุณฟางคุณเก่ง พบกับทีม JPL บายทิติพงศ์เอ็กซ์สมาย คุณแอลคุณจ้ำลงแข่งขันในสนามที่
เบสกับปอ เจอกับทางแบงค์กับเอ
8 แมตช์ที่ 472 ทีมเอ็ม
เป็นเลเวลมือพีนะครับ
นาจาบายเสียกวางคุณฟางคุณเก่งพบกับทีม JPL บายทิติพงศ์เอ็กซ์สมาย คุณแอลคุณจ้ำลงแข่งขันในสนามที่ 8 กรรมการคุณแขก แมตช์ที่ 473 สนามที่ 6 ทีมมาสเตอร์พีซคุณกันคุณก๊อฟ
มือพีนี่ยังเป็นรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะครับถ้าเป็นรอบแบ่งกลุ่มนี่เป็นแบ่งกลุ่มเป็นแมตช์สุดท้ายด้วยนะครับของกลุ่มนี้
พบกับทีมความสุขของมังกรคุณเอคุณสกาย ลงแข่งขันในสนามที่ 6 แมตช์ที่ 473 ทีมมาสเตอร์พีซคุณกันคุณก๊อฟ พบกับทีมความสุขของมังกรคุณเอคุณสกายลงแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการคุณตั้มตั้ม แมตช์ต่อไปในสนามที่ 16 แมตช์ต่อไปในสนามที่ 16 ทีมดีเวอร์คุณปันคุณเดีย พบกับทีมอิสระคุณป่าคุณอู ลงแข่งขันในสนามที่ 16 ในสนามที่
เอเสิร์ฟก่อนนะครับเกมเริ่มครับ
16 ทีมดีเวอร์คุณปันคุณเดีย
โอ้โหลูกนี้หนักใช้ได้เลยครับทางฝั่งของน้องปอ
พบกับทีมอิสระ คุณป่าคุณอู
ทีม C Square น้องปอเสื้อแดงนะครับน้องเบสเสื้อดำ
ลงแข่งขันในสนามที่ 16 กรรมการคุณอาร์ม แมตช์ต่อไปในสนามที่
ส่วนแบงค์นี่
9
เล่นทั้งคู่แล้วก็มีเล่นเดี่ยวด้วยนะครับในแบดแบร์
ประเภทคู่มือพี
แต่ในรายการนี้เล่นคู่อย่างเดียวมือพี
ทีมโกแลเก็ตคุณโจ้คุณการพบกับทีมแอลกอฮอลิซึมคุณอูคุณอาร์ม
เพราะตอนเล่นเดี่ยวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเล่นเดี่ยวใน
ลงแข่งขันในสนามที่ 9 สนามที่
มือเอสนะครับหรือว่าไม่แน่ใจว่าถึงโอเพ่นหรือเปล่านะ
9 ทีมโกแลเก็ต
แต่ก็มีเล่นเดี่ยวด้วย
คุณโจ้คุณการ
โอ้จะดักเลยครับตรงนี้
พบกับทีมแอลกอฮอลิซึม
ทางฝั่งของ C-square กระตุกออกหลังไป
คุณอู คุณอาร์ม ลงแข่งขันในสนามที่ 9 กรรมการคุณเอส
เอาเสิร์ฟเสียครับคะแนนแรกมาครับทางฝั่ง C-square
แมตช์ที่ 476 สนามที่ 4 ประเภทเดี่ยวมือเอ็นรอบแบ่งกลุ่ม
เหมือนจะลงนะครับตรงนี้ตัดเสิร์ฟได้สวยมากครับน้องเอ
ทีมหลอมแหลมบ้าแบตคุณหนุ่ม
ลงครึ่งคอร์ดครับ 4-1
พบกับทีมมัตตูคุณเติ้ล ลงแข่งขันในสนามที่ 4 แมตช์ที่ 476 ทีมหลอมแหลมบ้าแบตคุณหนุ่มพบกับทีมมัตตูคุณเติ้ล
ตบสูงแล้วแบงค์หลบตรงนี้หลอกหรือเปล่า
ลงแข่งขันในสนามที่ 4 กรรมการคุณเกียรติ แมตช์ที่ 477 ประเภทเดี่ยวมือเอ็น
2-4 ลงนะครับ
ทีมเลเจนด์คุณใหม่พบกับทีมนายคลับทเวนตี้วัน
ครอสได้ดีครับลูกนี้เอ
คุณณ ลงแข่งขันในสนามที่ 3 แมตช์ที่ 477 ทีมเลเจนด์
พยายามซ้ำข้างหน้าให้กับแบงค์นะครับเอ
คุณใหม่พบกับทีมนายคลับทเวนตี้วัน
ตัดเสิร์ฟเสียไปครับปอ
คุณณ ลงแข่งขันในสนามที่
6-2
3 กรรมการคุณอาร์ม ท่านใดลืมคีย์การ์ดไว้นะครับคีย์การ์ดห้องนะครับ
ออกไหมแม่ลูกนี้ออกไปครับถ้าลงนี้สวยเลยเพราะว่าแบงค์ขยับไปแล้วนะครับตอนที่ตบจากท้ายคอร์ด โหนขึ้นมาแล้วตบใส่ปอครับ เก๋าเกมกว่านะครับทางฝั่งแบงค์บวรสิริ8-2 อยู่นะครับ
แมตช์ที่ 478 สนามที่ 7 ทีมตะลุงคุณธานีพบกับทีม Twenty One Point Academy น้องนุ่น ลงแข่งขันในสนามที่ 7 แมตช์ที่ 478 ทีมตะลุงคุณธานี
หลอกกระชากลูกนี้ไม่ออก วางไว้ก่อน
พบกับทีม Twenty One Point Academy
โอ้รีบไปนิดนึงพยายามจะกดใส่มาทางแบงค์ครับน้องปอ
น้องนุ่น ลงแข่งขันในสนามที่
แล้วลูกติดครึ่งเน็ตไปเลย
7 กรรมการคุณโต
รูปเกมยังดูเป็นรองทางฝั่งของคู่ทาง Home Sport Club อยู่นะครับสำหรับคู่ของ C-square ก็ยังตัดเสิร์ฟเสียครับเบส โดนนำห่างไปเลยนะครับ 11-3 รอบแบ่งกลุ่มก็เล่น 30 คะแนนนะครับ ยังรับได้แล้วเปลี่ยนทางดีด้วย ประสบการณ์ล้วนๆครับลูกนี้แบงค์
แมตช์ที่ 480 สนามที่ 5 ประเภทเดี่ยวมือเอ็นทีมลูกทู่คุณหนุ่มพบกับทีม N2 คุณโน้ต
แย่งกันลูกนี้แต่ว่าทางฝั่งของแบงค์บอกว่าออก
ลงแข่งขันในสนามที่ 5 แมตช์ที่ 480 ทีมลูกทู่คุณหนุ่มพบกับทีม N2 คุณโน้ต
13-4 ครับ 9 คะแนนเลยครับที่นำอยู่ครับทางฝั่งของ
ลงแข่งขันในสนามที่
Home Sport Club
5 กรรมการคุณเอก
ยังถึง พยายามหาช่องเอาลงพยายามหาทางที่จะทำคะแนนแต่ว่ายังมีข้อผิดพลาดอยู่ครับ C-square
ดีแมตช์ที่ 467 นะครับ แมตช์ที่ 467
หลอกเซฟกระชากแต่ก็ยังออกข้างอยู่
แมตช์ที่ 467 สนามที่
ต้องเน้นความแน่นอนหน่อยครับถ้าเกิดความแน่นอนมีน้อยกว่า
2 ทีม Twenty One Point
คะแนนตามเยอะขนาดนี้ลำบากครับต้องเปลี่ยนฝั่งกันตอนนี้
คุณมาร์คคุณต่อ พบกับทีมแชมเปี้ยน
15-4
คุณอาลิสคุณเติ้ล ลงแข่งขันในสนามที่ 2 แมตช์ที่ 467 ทีม Twenty One Point คุณมาร์คคุณต่อพบกับทีมแชมเปี้ยนคุณอาลิสคุณเติ้ล ลงแข่งขันในสนามที่ 2 กรรมการคุณฝน กรรมการพี่เอกครับพี่เอก กรรมการคุณเอกครับ
ซ้ำยังไม่อยู่อีกทีนึงยังรับได้ครับปอ
พี่เอก
ดักได้ดีแต่ว่าโดนขอบอีกโอ้โหน่าเสียดาย
แมตช์ที่เท่าไหร่พี่ แมตช์ที่เท่าไหร่
ยกแร็กเก็ตรอที่ดักไว้แล้วนะครับ
แมตช์ที่เท่าไหร่ ทีมไลน์มาเลยพี่4 5ช่วยกันดูหน่อยดิ
ต้องลด Unforced Error อย่างด่วนเลยครับ C-square น้องทั้งสองคนทั้งเบสทั้งปอครับ
ทีมมาพี่ทีมมา
เสียเองหมดเลย เริ่มหันมองหน้ากันแล้วครับ จะได้คะแนน winner ไหมเนี่ยได้แล้วครับจากการ take ขึ้นไปแล้วตบตรงไล่เส้น ตามห่างๆเลยครับ5-19 14 คะแนน โอ้โห หลอกลูกนี้ตั้งใจหรือว่าวืดครับ
แมตช์ที่ 481 สนามที่ 14 แมตช์ที่ 481 สนามที่
15 game point เลยครับ
14 ทีมครูปิ๊ก ดร.ตั้มพบกับทีมรวมดาวสาวมั่นคุณ
ยังทดเน็ตข้ามอีกแล้วใส่มาลูกนี้ปอรับได้แต่ว่าเอเข้ามาซ้ำแล้วติดเน็ตครับได้มาอีก1คะแนนครับ
แมตช์ที่ 482 สนามที่ 12
C-square
แมตช์ที่ 482 สนามที่ 12 ประเภทเดี่ยวมือเอ็นทีมเสพติดแบตคุณชาย พบกับคุณนินิวคุณพันนรงค์เฉยบัณฑิตลงแข่งขันในสนามที่ 12
ดักยับได้ดีครับเบส
แมตช์ที่ 482 ทีมเสพติดแบตคุณชายพบกับทีมจังไรคุณนินิวลงแข่งขันในสนามที่ 12 กรรมการคุณกฤษ
ขออภัยนะครับเพราะเมื่อกี้ที่ผมบอก13 game point พลาดไปอีกแล้วครับเพราะเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับต้องเล่น30คะแนน ตบติดเน็ตไปครับลูกนี้
โอเค 487 ขอเชิญคุณแชมป์ครับคุณแชมป์จากสิงห์ลานทอง และทีม TW แบดมินตันคลับ by ต้นตะวันคุณธีรพีพรพิบูลนะครับขอให้มา standby ที่สนามที่ 10 พร้อมอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ขอเชิญทีมสิงห์ลานทองคุณแชมป์คุณเกียรติศักดิ์กรทอง
เนี่ยครับยังลดข้อผิดพลาดไม่ได้เลยครับทางฝั่ง C-square
และทีม TW แบดมินตันคลับ by ต้นตะวัน
อาจจะเกรงหรือเปล่าครับเจอคู่รุ่นพี่อย่างทาง
คุณที
แบงค์บวรสิริ
คุณธีรพีพรพิบูล
อันนี้มือเว็บเก่าแก่เลยครับบวรสิริเนี่ย
ขอให้มา standby พร้อมอุปกรณ์พร้อม ที่สนามที่ 10 ได้เลยนะครับ
ตัดเสิร์ฟได้สวยมาก
แมตช์ที่ 483 สนามที่ 14 ประเภทเดี่ยวมือเอ็นรอบแบ่งกลุ่มทีมรวมดาวสาวมั่นคุณทีพบกับทีมออนซอน
อยู่ไหม
คุณโซนวิทย์
หลอกตัดไปที แล้วหลอกตัดมาอีกทีนึงเพื่อหาช่อง
ทีมออนซอนคุณอาร์ตแว่น
แล้วใส่หนักๆมาครับเรียบร้อยเลยครับ
ลงแข่งขันในสนามที่ 14
นี่คือการหาช่องครับของแบต double หลอกตัดไปก่อนมีการเปลี่ยนน้ำหนักครับพูดง่ายๆ24-9ยังดีลูกนี้ไม่ออก ใส่คืนบ้าง หลอกมาแต่ว่าเอยังไวครับแบงค์ใส่มาบ้างครับซ้ำมาอีกทีนึง อีกทีนึง3แล้วไม่อยู่ต้องขึ้นลูกมาแล้วเบสครอสไปเอเกี่ยวได้แล้วแบงค์หลงเจอลูกนี้ เอาแล้วครับแบงค์โดนเด็กหลอก แบงค์บอกขอเช็ดหน้าหน่อยครับ อัมพายบอกได้ ฝั่งเบสกับปอบอกงั้นผมขอไปอาบน้ำได้ไหมครับ เหงื่อเต็มตัวเลย
แมตช์ที่ 483 สนามที่ 14 ทีมรวมดาวสาวมั่นคุณทีพบกับทีมออนซอนคุณอาร์ตแว่นลงแข่งขันในสนามที่ 14 กรรมการคุณเอเอ แมตช์ที่ 484 สนามที่ 15 ทีมซาไก่คุณต้อยพบกับทีมป๊อกแป๊กแบดมินตันคุณแม็กลงแข่งขันในสนามที่ 15 แมตช์ที่ 484 ทีมซาไก่
ป้องได้ดีครับลูกนี้ปอโฟร์แฮนด์ยกรอไว้อยู่แล้วแล้วเปลี่ยนทางลงสั้นๆครับ เกมเริ่มจะกลับมา
คุณต้อย
พอมีแต้มได้บ้างนะครับทางฝั่งของ C-square ครับต้องทำต่อไป
พบกับทีมป๊อกแป๊กแบดมินตัน คุณแม็ก ลงแข่งขันในสนามที่ 15 กรรมการคุณชะอม
ได้มาอีกหนึ่งคะแนนครับตบครอสไปหา A
ขอเชิญทีมตะลุงครับทีมตะลุงลงสนามนะครับ
ดีนะลูกนี้ลงท้ายคอร์ดครับ
ขอเชิญทีมตะลุงคุณธานีสิริสม ลงแข่งขันในสนาม
ต้องการอีก 4 คะแนนครับทางฝั่งของ Home Sport Club
ลงแข่งขันในสนามที่ 7 ตอนนี้เลยนะครับ ขอเชิญทีมตะลุงคุณธานีสิริสม ลงแข่งขันในสนามที่ 7 ตอนนี้ครับจับเวลา 5 นาที
เข้าชนลูกได้ดีครับเบสตรงนี้เบรกไปได้ 1 จังหวะก็ยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับ C-square ถ้าเป็นทีมเดียวกันนะกับทางโค้ชนิกที่สอนอยู่
ครับ
C-square นี่สอนอยู่ที่คอร์ตแบดมินตันตลาดพลูนะครับ ส่วนทางน้องแบงค์บวรสิรินี่ Home Sport Club อยู่ทางชลบุรีศรีราชาเนี่ยครับ เรียบร้อย
ขอเชิญกรรมการคุณดิวครับคุณดิว
ยังถึงนะแบงค์ ยังรับไปกลับไปได้ สวนโฟได้ดีแต่ว่าไม่ได้ครับสวนมาแล้วลอยอยู่ข้างหน้า ยังไม่ได้คะแนนชุดใหญ่นะครับได้มาทีละ 2-3 คะแนนก็ยังห่างอยู่ถึง10คะแนนครับ เริ่มจะมีน้ำหนักตบเข้ามือมาบ้างครับ C-square เข้าได้เร็วดีครับลูกนี้แบ็คแฮนด์กระแทกครอสเปลี่ยนทางไป โอ้นี่ถ้าเกิดต้นเกมทำได้ดีแบบนี้นะคะแนนก็คงไม่โดนทิ้งห่างขนาดนี้นะครับทั้งฝั่งของน้องสองคนเบสกับปอ ผิดพลาดครับ ต้องการอีก2คะแนนเท่านั้นครับทางฝั่ง Home Sport ครับ อย่างสู้ครับน้องเบสกับน้องปอสัมผัสมือแบบแรงๆ โดนไหม เข้ามาเปลี่ยนทางได้สวยแบงค์ยังทันเอเกี่ยวได้เอยังถึงเบสตบไปแบงค์ยังรับได้แบงค์ยังเข้ามาอยู่ครับเบสตบไปหาแบงค์ จะตีเอากลับมาก่อนแบงค์กลับมาก่อนแบงค์กลับมาก่อน ไปเอาเอบอร์ดกลับมาด้วย อ้าวลดช่องว่างเหลือ7คะแนนเองนะครับ นี่ถ้าเขาไล่ทันนี่ฮาเลยนะเนี่ย แบงค์ไม่ยอมเอก็ไม่ยอมแต่ว่ารีบเกินไปแล้วโฉบลูกนี้ติดเน็ตครับ เอา โอ้ยมาเสียลูกจุดเกรงใจครับโผมาคนเดียวด้วยแล้วไม่เล่นครับจะไปเช็คเส้นหลังเหลือคะแนนเดียวครับที่ทาง Home Sport Club ต้องการ ออกครับลูกนี้อุตส่าห์กระตุกไปได้ดีแล้วครับแบงค์โผไปแล้วแล้วลูกมันออกข้างก็เอาชนะไปได้นะครับฝั่งของทีม Home Sport Club ครับเอาชนะทีม C-square ไป 30-22 พักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวชมคู่ต่อไป
ครับขอเชิญ น้องแชมป์ครับน้องแชมป์จากสิงห์ลานทองครับ สิงห์ลานทอง และน้องพีครับ PGW แบดมินตันครับ เชิญครับ